คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสอบถามเพิ่มเติมที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive กันนะครับเป็นกันหรือเปล่าครับผมที่รู้สึกว่าเล่นไปดีๆปุ๊บรู้สึกว่า ID เกลืออยากจะทำการเริ่มบัญชีใหม่นะครับผมแต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากทิ้ง ID นี้เช่นเดียวกันนะครับอยากจะลองเล่นสัก2 ID นะครับผมเผื่อ ID ใหม่อาจจะเทพกว่าหรือไม่ก็ประมาณว่าประจวบเหมาะครับผมช่วงนี้มีการเริ่มรหัสแจกเพชรใหม่ให้กับผู้เริ่มต้นเยอะๆนะครับผมจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีตัวละครช่วงนี้ถ้าเกิดเราเปิดมาช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะได้เพชรดีกว่า ID เก่าก็ได้นะครับผมแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากทิ้ง ID เดิมนะครับผมทีนี้เราควรจะทำยังไงนะครับแน่นอนครับผมวันนี้ผมฮอตมีแค่จะมาทำการสรุปง่ายๆให้ทุกท่านเข้าใจฟังกันนะครับอย่างแรกเลยครับผมนะก็คือเข้ามาที่ในส่วนของโหมดบัญชีครับผม option ด้านขวาบนนะครับ คลิกมาปุ๊บครับผมเข้ามากดในโหมดของบัญชีนะครับแน่นอนครับผมมันจะมีในส่วนของเปลี่ยนบัญชีนะครับผม reset บัญชีถอดบัญชีและก็ออกจากระบบครับผมในส่วนสี่หัวข้อนี้แตกต่างกันยังไงนะครับผมวันนี้จะมาทำการสรุปกันง่ายๆครับแน่นอนว่าถ้าเกิดใครเริ่มต้นนะครับผม และทำการเล่นมานะครับผมและยังไงดีก็ประมาณว่าอันนี้ยังไม่ได้ทำผูกมัดบัญชีนะครับผมเราก็สามารถจะทำการครับผมทำการกดทำต่อนะเพื่อทำการผูกบัญชีครับผม ID ที่เราต้องการนะครับให้ทำการในส่วนของลิงก์เข้าในส่วนของ Facebook ไอ้พวก Google นะครับผมตรงส่วนนี้ให้เราได้นะครับ ซึ่งหัวข้อบนครับผมมันก็จะเป็นการผูกบัญชีนะครับผมนะถ้าเกิดใครมั่นใจว่า ID นี้คือ ID หลักแล้วเราก็สามารถกดหัวข้อนี้ครับผมเพื่อทำการผูกบัญชี ID นี้นะครับผมกับ อีเมลของเรานะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเราผูกแล้วคือผูกเลยนะครับผมนะเมลตัวนี้ครับผมกับ ID นี้จะทำการเชื่อมต่อกันและไม่สามารถถอดถอนกันได้เลยนะครับดังนั้นใครถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่เป็นพวกสายของขาย ID ก็จะขายไม่ได้แล้วนะเพราะว่าหรือไม่ก็ต้องยกอีเมลเนี่ยให้กับผู้เล่นคนนั้นไปเลยนะครับผมถ้าต้องการจะขาย ID นะครับ รวมถึงผู้ที่ต้องการจะเอา ID นี้ให้เพื่อนเล่นนะครับผมนะถ้าเกิดเรากดตรงส่วนนี้หัวข้อตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการผูกบัญชีและก็ถือว่ายาวแล้วนะครับ ID นี้กับบัญชีนี้จะลิงก์กันเรียบร้อยครับถัดมาครับผมก็คือรีเซ็ตบัญชีครับรีเซ็ตบัญชีคืออะไรครับผมรีเซ็ตบัญชีก็คือการลบ ID ของเราตรงส่วนนี้ครับผมโดยใช้อีเมลยังเป็นอีเมลเดิมนะครับตรงส่วนนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครกดรีเซ็ตบัญชีตรงส่วนนี้ครับผมเมลเรายังคงเป็นอีเมลเดิมครับผมบัญชียังคงเป็นบัญชีเดิมแค่กลับมาเริ่มต้นนะครับผม ID ก็จะกลับมาสตาร์ทใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตรงส่วนนี้ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งโหลดเกมใหม่ครับผมแต่ก็เหมือนกับกลับไปเริ่มต้นเล่นใหม่หมดเลยนะครับ ถอดบัญชีครับผมก็คือถอดบัญชีคืออะไรครับผมมันก็คือการถอดออกครับผมจากรหัสอีเมลของเราตัวนี้เลยนะครับนะพอถอดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับผมว่าเราจะกลับมาเป็นไม่ได้ผูกบัญชีกับอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Google อะไรทุกอย่างครับผมมันจะเป็นการถอดออกหมดเลยนะครับซึ่ง ID นี้ถ้าเกิดทิ้งไว้ปุ๊บมันก็จะหายไปตามนั้นเลยนะครับ สุดท้ายครับผมก็คือออกจากระบบครับออกจากระบบก็คือ ID นี้ยังอยู่รหัสนี้ยังคงอยู่ครบถ้วนทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าเราก็แค่ออกจากระบบขึ้นมานะครับเราก็สามารถจะทำการสมัครใหม่หรือจะเป็นในส่วนของสตาร์ทเริ่มต้นเป็นแบบ ID แบบประมาณว่ายังไม่ผูกมัดบัญชีนะครับผมตรงส่วนนี้ได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครในกรณีที่อยากจะเริ่มต้นเล่นใหม่ครับผมแต่ไม่อยากเสีย ID ตัวนี้นะครับผมอีเมลตรงส่วนนี้ของเรานะครับก็แค่เลือกในส่วนของออกจากระบบนะครับผมออกจากระบบเท่านั้นเองนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการเลือกได้ครับผมว่าจะทำการในส่วนของ IB ไม่ผูกมัดหรือจะทำการสร้างอีเมลใหม่ครับผมเพื่อทำการเชื่อมต่ออีเมลใหม่อันนี้ก็แล้วแต่ตามใจชอบครับและถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะเข้ามานะครับผมในส่วนของบัญชีเดิมของเรานะครับก็กดออกจากระบบนะครับผมออกจากระบบเรียบร้อยปุ๊บนะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็เข้ารหัสอีเมลเดิมของเราแค่นี้รหัสเก่าของเราก็จะกลับมาแล้วนะครับส่วนถ้าเกิดใครจะเริ่มรหัสใหม่ก็ออกจากระบบตรงส่วนนี้นะครับผมแล้วก็เลือกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดถอดถอนบัญชีก็คือการลบ ID นี้ไปเลยครับผมนะก็คือลบใหม่ทิ้งไปเลยนะครับรีเซ็ตบัญชีครับผมก็คืออีเมลยังอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราก็แค่กลับไปเริ่มต้นใหม่เฉยๆนะครับอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะครับผมที่ทุกท่านควรจะรู้ไว้ครับผมในส่วนนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการจะรีเซ็ตบัญชีอะไรขึ้นมาหรือออกจากบัญชีหรือจะทำการเปลี่ยนรหัสอะไรขึ้นมารหัสเราจะได้อยู่นะครับผมใครจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ใครจะลบทิ้งก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคถึงแม้จะเป็นคลิปสั้นๆแต่ก็คงเปรียบด้วยความรู้อีกเช่นเดิมอย่าพลาดนะครับผมไม่งั้น ID บินแน่นอนนะครับ วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวคลิปสั้นๆครับผมแค่เท่านี้นะครับผมหวังว่าคงจะมีประโยชน์แก่ทุกคนนะครับก็ดังนั้นขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีทุกท่านบ๊ายบายสวัสดีครับ